สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ 4 ทุ่มครึ่งแล้วว่าซั่นก็เลยบ่อยากกินข้าวนะเลยสิกินสลัดว่าซั่น เพราะว่าอยากลด หน้าท้องหน้าท้องมันออกหลายเจ้าของเตี้ยบ่อยากอ้วน น้ำหนักตอนนี้พอใจแล้วค่ะแต่ว่าแค่มันลงพุง สลัดว่าซั่นสลัดเบิ่งสลัดนะคะ ยำแหนม <laughs> กินจนสิเบิดละถ้วยหม้อบักใหญ่หนึ่งยำแหนม คันกินกับข้าวมันหนักข้าวโพดมันคาร์โบไฮเดรตเนาะก็เลยกินนำ กินในดอก มื้ออื่นก็เฮ็ดงานต่อค่ะมื้อนี้เลิก 3 ทุ่มพู้นเมื่อย มื้ออื่นเช้าก็ไปแต่เช้าอีกเอาลูกไปส่งอีกเพราะว่าสิไป holiday กันก็เลยต้องเฮ็ดนำๆต่อๆกันซะก่อนเฮ็ดงานหาเงิน พู้นล่ะค่ะไปเที่ยวค่อยสิลงคลิปเที่ยวคลิป เว้ากันนะ สิได้ลงคลิปลูก ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่จั่งซี้นะค่อยสิได้ลงคันมื้อจั่งซี้ก็เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์ก็บ่ค่อยได้นี่ดอกค่ะนอกจากเสาร์อาทิตย์คัน เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์อีกก็บ่ค่อยได้นี่ แซ่บบ่คะแซ่บ ใส่ตั้งหลายแนวนะผัก น้ำจิ้มก็ตำเองนะคะก็ลง หม้อบักใหญ่หนึ่ง ถ้วยบักใหญ่หนึ่งกินเหลือส่ำนี้นะ กินแล้วก็นอน มีน้ำย่อยพร้อม เรียกน้ำย่อยว่าซั่น ดื่มวันละแก้วว่าซั่นโอ้ที่จริงก็บ่ปานนั้นหรอกค่ะ <laughs> ดื่มก่อนนอนแก้ปวดเป็นกระษัย ว่าอยู่นี่มันถูกเขาว่าอยู่นี่มันถูก <coughs> ดีๆจั่งซี้เขาก็เอามาลดก็เหลือขวดละ5 ปอนด์ หมายถึงแพงๆลางเทื่อเขามาลดก็เหลือขวดละ5 ปอนด์ 5 5 25ก็250 บาท ขวดหนึ่ง หรือขวดแพงแหน่ก็บ่เคยก็บ่กินแพงปานขวดละ10 ปอนด์ก็บ่ได้ซื้อจักเที่ยหรอกค่ะเพราะว่ามันแพงโพดเพราะว่าอยู่นี่มันถูกว่าเหล้าไวน์มันถูกอยู่นี่ เมืองมันเนาะไปเมืองไทยน่ะค่อยบ่กล้าซื้อกินแพงเพราะว่ามานี่ก็ได้กินซุมื้ออยู่ แต่ว่าคันกลับไปเมืองไทย งวดที่แล้วซื้อไปฝากพ่อกับแม่ไปฝาก น้องเขยน้องสาวให้ซิมเบิ่ง ติดใจหลายแม่แฮ่งติดใจ บอกพ่อเนาะ พ่อยามกินไวน์นั่นเขาจิบ เขากินเทื่อละนิดๆ ตาเทียนเนาะก็ใส่ออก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 คือกินอันเบียร์แหม เอาหันเฮากันรินไวน์ให้แก้วให้รินไวน์ให้พ่อ รินแล้ว ก็หันไปหยิบเอาแก้วเจ้าของหันกลับมาเอ้าคือเบิดเร็วแท้ว่าซั่นเอ้าพ่อแก้วพ่อไปไสว่าซั่นเอ้ากินเบิดแล้วว่าซั่นเอ้า เขาให้จิบเขาให้จิบจั่งซี้ จิบทีละนิดแล้วค่อยคุยกันไปว่าซั่น เอ้าติว่าซั่น <laughs> กินเบิดแล้วเพิ่นเลยว่า โอ้ มันมาแฮงตั่วล่ะว่าซั่น โอ้ย ก็ยามมันแฮงล่ะพ่อ เขาค่อยๆ จิบ <laughs> เว้าถึงประสบการณ์ อยากซื้อไปฝากลาวตั้งหลายเทื่อแล้วก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อ งวดที่แล้วเลยคิดพ้อ เลยซื้อไปสองขวด ไปฝากพ่อกับแม่กับน้องให้จิบซื่อๆ ล่ะค่ะ บ่ได้ว่าซื้อฝากเป็นขวดผู้นั้นผู้นี้ดอก ไปซิมรสเบิ่งซื่อๆ คันสิซื้ออยู่เมืองไทยสิมันแพงโพด อยู่นี่ก็เหล้าไวน์อย่างดีพู้นล่ะ ซื้อไปสองขวด แต่ว่างวดหน้าก็สิซื้อไปฝากอีกอยู่ ไปให้ซิม ผมมาทักทายก่อนนอนซื่อดอกค่ะ กินยำหน่อยก่อนนอนนะคะ โอ้ คือสิกินดีคักเนาะ กินใส่บักถั่ว ใส่ต้นหอม ใส่กะหล่ำ ใส่เรดดิช แล้วก็ผักใบสลัด มันเหลือกินเมื่อวานนี้ เอามายำใส่กันกับแครอท กินแล้วก็นอน เบิ่งมันสิลดได้บ่ ลดหน้าท้อง ยังก็พอใจน้ำหนักอย่างอื่นอยู่ค่ะ แต่ว่าหน้าท้องกินจั่งซี้ก่อนนอนแล้วก็ออกกำลังกาย ให้มันลดลงจักหน่อยก็ดี ก็บ่ให้ถึงปานว่าตอนเป็นสาวดอก คือสิเป็นไปบ่ได้ล่ะ ลูกสองล่ะ สัพเพเหระนะคะ ชีส good night เฮ็ดงานต่อค่ะ สู้กันต่อไปค่ะ มื้ออื่นเฮ็ดงาน เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนไปเที่ยวนะคะ สิลงคลิปให้เบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ